เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมสิริน สงวนสินสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล เขตตลิ่งชันและเขตทวีวัฒนาครับวันนี้นะครับผมขอมาร่วมอภิปรายแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติจัดสรรที่ดินปี สองห้าสี่สาม ครับ พระราชบัญญัตินี้นะครับจะแก้ไขให้ ผู้จัดสรรที่ดินนะครับจะเป็นการกำหนดระยะเวลาให้ผู้จัดสรรที่ดินต้องจดแจ้ง จัดตั้งนิติบุคคลนะครับผมถ้าสมมติว่าที่ดินที่เขาจัดสรรเนี่ยขายเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ลูกบ้านสามารถรวบรวมตัวกันเพื่อขอจัดตั้งนิติบุคคลได้ครับ หลายคนนะครับอาจจะงงว่าทำไมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับผมการจัดตั้งนิติบุคคลนะครับมันค่อนข้างสำคัญกับคนที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับผมคือถ้าหมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ เก่าแล้วนะครับบางหมู่บ้านนะครับยี่สิบกว่าปีลูกบ้านเขาอาจจะไม่อยากจ่ายค่าส่วนกลางแล้วนิติบุคคลก็สามารถโอนที่ดินที่เขาใช้สอยรวมกันเนี่ยไปให้กับทาง ราชการเข้ามาดูแลได้ครับ เพราะว่าในในในเขตของผมนะครับผมอยู่ในเขตทวีวัฒนาและเขตตลิ่งชันนะครับมีมีหมู่บ้านจัดสรรกว่าสามร้อยหมู่บ้านนะครับผมในเขตทวีวัฒนาอย่างเดียวเนี่ยมีประมาณสองร้อยหมู่บ้านนะครับเขตตลิ่งชันมีประมาณแปดสิบหมู่บ้านนะครับ กว่ากว่ายี่สิบกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างมีอายุมานานนะครับมีอายุมานานกว่ายี่สิบปีนะครับ แล้วก็มีอีกประมาณแปดสิบหมู่บ้านที่กำลังสร้างอยู่นะครับผมถ้าถ้ากฎหมายนี้ผ่านนะครับเรื่องที่มันเกิดขึ้นหรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับหมู่บ้านเก่าๆนะครับมันก็จะหมดไปครับ พระราชบัญญัตินี้นะครับจะช่วยให้หมู่จะช่วยให้ชาวบ้านนะครับสามารถขอถนน ถนนไหนที่น้ำท่วมนะครับก็สามารถขอเข้ามาลอกท่อได้ถ้าไม่ลอกท่อก็สามารถทำสร้างท่อได้ใหม่นะครับผมเอาให้เขตเข้ามาดูแลจัดสรรตัดต้นไม้ทำอำนวยความสะดวกให้ชาวบ้านได้นะครับและและ กฎหมายนี้นะครับก็ยังจะช่วยให้ข้าราชการนะครับสามารถเข้ามาดูแลประชาชนได้โดยไม่ต้องไม่ต้องกลัวจะถูกสตงมาตรวจสอบทีหลังนะครับ ปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันมันไม่ได้มีการกำหนดระยะเวลานะครับให้หมู่ให้ให้ผู้จัดสรรที่ดินต้องจดนิติบุคคลนะครับ บางบางบางผู้จัดสรรนะครับก็ค่อนข้างเรียกได้ว่าไม่มีจริยธรรมนะครับเอาที่ดินของหมู่บ้านเอาเอาที่ดินถนนส่วนกลางของหมู่บ้านไปจดจำนองกับแบงก์ แล้วก็มันมันทำให้ทำให้มีปัญหาที่คารังคาซังมากครับผมเลยอยากจะวิงวอนให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับช่วยกันรับหลักการนี้นะครับผมเราจะได้ร่วมกันแก้ปัญหานี้ด้วยกันครับขอบคุณครับ